พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะมีการเฉลิมฉลองกันด้วยการจุดพลุไฟเฉลิมฉลองอย่างสวยงามอย่างยิ่งใหญ่แต่ว่าวันนี้นะครับสิ่งที่จะให้ได้เห็นเนี่ยนะครับก็เป็นหญิงสาวรายหนึ่งที่เขาตั้งกล้องเอาไว้ครับก็หวังที่จะบันทึกช่วงเวลาโมเมนต์ดีๆกับแฟนกับคนรักแต่ปรากฏว่า กลับกันครับ เขาเนี่ยถูกสะเก็ดพลุกระเด็นใส่แบบนี้ครับ เจ้าของคลิปคือคุณนุชนาฎครับ ได้โพสต์เรื่องราวของเธอผ่าน Facebook บอกว่ายังจำเสียงกรีดร้องของตัวเองได้อยู่เลยครับตั้งกล้องถ่ายคลิปเพื่อจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับแฟนในช่วงเทศกาลปีใหม่แต่คลิปนี้รวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไว้ได้หมดพร้อมกับบอกด้วยครับว่าเธอเนี่ยถูกสะเก็ดพลุกระเด็นข้ามมาบริเวณที่กำลังยืนกันอยู่พอดีครับทำให้เธอได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีเลือดออกจำนวนมาก แล้วก็ยังระบุว่าเกิดมาทั้งชีวิตนั้นไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แทบช็อกฟาดเคราะห์ไปดีที่ไม่โดนจุดสำคัญ ส่วนอาการบาดเจ็บนั้นนะครับล่าสุดเธอโพสต์อัปเดตอาการบอกว่ามีบาดแผลที่บริเวณนิ้วมือด้านซ้ายครับต้องลอกเล็บออกเพื่อจะดูว่ามีเลือดคั่งอยู่หรือไม่โดยคุณหมอก็ต้องฉีดยาชาที่ข้อนิ้ว2เข็มเธอบอกว่าตอนฉีดยาเนี่ยร้องลั่นห้องฉุกเฉินเลยครับแล้วก็ยังไม่นับรวมบาดแผลที่มีรอยถลอกเหมือนกับรถล้มอีก4จุดรวมไปถึงจะต้องฉีดยาบาดทะยักอีก1เข็มแล้วก็จะต้องไปล้างแผลทุกวัน